สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแพรวพราวสุรเกตนะคะ ตัวแทนจากกลุ่ม เอ ศูนย์ หก วันนี้จะมาบรรยายความคืบหน้านะคะของบทปฏิบัติการที่ สาม การทำแผนที่การใช้ที่ดินด้วยการเข้าวงรอบ ด้วยวิธีการวัดมุมภายในด้วยกล้องธีโอโดไลต์ค่ะ สมาชิกในกลุ่มและการแบ่งหน้าที่นะคะ เรามีสมาชิกกันอยู่ ห้า คนค่ะ คนแรกนางสาวกุลนิษฐ์องคชัยทำหน้าที่เป็นคำนวณข้อมูลค่ะ คนที่สองนางสาวแพรวพราวสุรเกตซึ่งก็ตัวดิฉันเองนะคะ จะทำสไลด์แล้วก็อธิบายสไลด์ค่ะ คนที่สามนะคะ นางสาวสริยายอดแก้วทำหน้าที่คำนวณข้อมูลค่ะ คนที่สี่นางสาวลักษมณะคำหน่อทำรายงานค่ะ คนที่ห้านางสาวพิรพัฒน์เซวสิงห์คำนวณข้อมูลค่ะ สรุปผลจากการดำเนินงานในวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าตาแผนที่สังเขปโซนหกจากรุ่นพี่ค่ะ รายงานรายงานผลการคำนวณนะคะ ตัวนี้จะเป็นการคำนวณผลรวมของมุมภายใน ซึ่งวันนี้นะคะที่ได้เพิ่มเติมมาก็จะเป็นส่วนตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เป็นผลรวมระยะทางแบบวงรอบปิดบรรจบตัวเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นผลการคำนวณค่าความคลาดเคลื่อนในการเข้าวงรอบค่ะ หรือก็เป็นค่า accuracy ratio ซึ่งอันนี้ก็เป็นค่าที่เสร็จแล้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นตารางคำนวณพิกัดจุดเก็บรายละเอียดของหมุดนะคะ ซึ่งก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ค่ะ เปรียบเทียบแผนที่นะคะจากปฏิบัติการที่สอง ตัวนี้จะเป็นแผนที่ที่ได้จากการคำนวณพิกัด เอ็กซ์ วาย นะคะ ของปฏิบัติการที่สองทางด้านซ้าย แล้วก็ปฏิบัติการที่สามทางด้านขวานะคะ เมื่อนำมารวมกัน เราก็จะพบว่าหมุดเนี่ยไม่ได้ตรงกันเป๊ะนะคะ ก็จะมีค่าคลาดเคลื่อนหน่อย สรุปผลการปฏิบัติงานนะคะ อย่างแรกคือเราจะแบ่งขั้นตอนการปฏิบัติงาน คือเป็น ห้า ขั้นตอนค่ะ หนึ่งก็คือการทำความเข้าใจกับข้อมูลที่เราได้มานะคะ ขั้นตอนที่สองคือเราจะแบ่งข้อมูลกันภายในกลุ่มค่ะ ขั้นตอนที่สามคือการคำนวณแบบแก้วงรอบนะคะ ขั้นตอนที่สี่ตรวจสอบข้อมูล และขั้นตอนที่ห้าคือการนำเสนอค่ะ สรุปความคืบความคืบหน้านะคะ จากเมื่อวานนะคะ วันที่สิบ ก็คือในข้อหนึ่งข้อสองถึงข้อสามนะคะ ก็จะเสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าจะมีตรงข้อสี่ถึงข้อหกที่เรากำลังดำเนินการอยู่ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ